ใบตองสอนเด็ก Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มสามสาวแครอทค่ะ
สามสาวแครอทค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวอารีรัตน์อุ้มบุญ รหัสนักศึกษา สองศูนย์ศูนย์หก
ค่ะ ดิฉันนางสาวชลพรทรัพย์บท รหัสนักศึกษา สองศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาววัชราพรสอนสมนึก รหัสนักศึกษา สองศูนย์สองสี่ ค่ะ O N E one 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 T W O two T H R E E T F O U R four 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 F I V E five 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 five
ลิงชอบเล่นชิงช้าหมีก็ชอบเล่นชิงช้า โอลาลา โอลาลา แกว่งไปมาแสนเพลิน ชิงช้ามีไว้ให้แกว่ง ชิงช้ามีไว้ให้แกว่งแสนเพลิน แมวชอบเล่นกระดานหก หมาก็ชอบเล่นกระดานหก โอลาลา โอลาลา เด้งขึ้นลงทั้งวัน กระดานมีไว้กระดก กระดานมีไว้กระดกขึ้นลง
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเล่นสนามเด็กเล่นค่ะ
เย้
ไปเลย เล่นดีๆสิน้องแมว เหมียวเร็วๆสิ น้องตองระวังตกนะคะ เล่นสิเพื่อนแมง
ลงไปก่อนเลย
ทำไมล่ะ
เราไม่กล้าลงอ่ะ
คุณลูกค่ะเพื่อนไม่กล้าเล่นค่ะ
อ้าวน้องแมวทำไมล่ะคะ
หนูไม่กล้าลงค่ะ มันสูง
มันสูงน้องแมวกลัวเหรอคะ
ค่ะ
ถ้างั้นน้องแมวก็ลองไปเล่น ตัวเล็กข้างอันตัวเล็กก่อนนะคะ อ่าลงลงทางเดิมก็ได้ค่ะ ไปเล่นตัวนู้นดีกว่า ถ้าน้องกลัวความสูง นี่เล่นอันนี้ก็ได้ค่ะ ระวังหัวชนนะคะ เหมียวเขาเล่นอะไรอ่ะ
กำลังจะปีนอ่ะ
คุยทำไมมัน คุณดูขาเจ็บมือค่ะ
ไหนคะคุณครูดูหน่อยเจ็บไหมอุ้ย
โอ๊ย อุ้ยเจ็บจริงนะเนี่ย
คุณค่ะหนูว่าเจ็บค่ะ
มันเจ็บจริง
ถ้างั้นหนูก็ต้องไปล้างมือก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆไปล้างมือก่อนนะคะ แล้วก็ แล้วก็มานั่งรวมกันตรงนู้นนะคะ
ค่ะ เรานั่งด้วยคนสิ
นั่งเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆวันนี้สนุกไหมเอ่ย
สนุกมากเลยค่
สนุกมากเลยค่ะ
อยากเล่นอีกไหมคะ
ะ อยากเล่นอีกค่ะ
อยากเล่นอีกค่ะ
อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะมาพาเล่นอีกโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ นี่ก็เที่ยงแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปรับประทานอาหารนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะคุณครู
งั้นไปกันเลยค่ะ
สรุปกิจกรรม สนามเด็กเล่นเป็นสถานที่สำคัญสำหรับการจัดกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับเด็กปฐมวัย เป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ออกไปนอกห้องเรียน ได้ออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมพัฒนาทางด้านร่างกาย บนพื้นฐานความสนใจของเด็กแต่ละคน พัฒนากล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อเล็ก การประสาทสัมพันธ์ของอวัยวะต่างๆ ส่งเสริมให้มีร่างกายแข็งแรงและสุขภาพดี เกิดความสนุกสนานผ่อนคลายความเครียด รู้จักปรับตัว และให้มีความรู้ อยากเห็นสิ่งต่างๆ ที่แวดล้อมรอบตัว รู้จักการตัดสินใจ แก้ไขปัญหาด้วยตนเอง พัฒนาทักษะการสังเกต การเปรียบเทียบ และการจำแนก